เอฟ 104 สตาร์ไฟเตอร์ เป็นเจ็ตขับไล่ความเร็วเหนือเสียง 2 เท่า ซึ่งเป็นรุ่นแรกของกองทัพอากาศอเมริกา และได้ทำสถิติความเร็วสูงสุดของโลกไว้เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม ค.ศ. 1958 ด้วยความเร็วอยู่ที่ 2,259 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอฟ 104 สตาร์ไฟเตอร์ ถูกผลิตขึ้นโดยบริษัท Lockheed แคลิฟอร์เนียของอเมริกา เป็นเครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิดแบบที่นั่งเดียว ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบ General Electric J79 GE11 ให้แรงขับ 7,165 กิโลกรัม ความยาวเมื่อกางปีกอยู่ที่ 6.68 เมตร ความยาวของตัวเครื่องอยู่ที่ประมาณ 16.69 เมตร มีความสูง 4.11 เมตร น้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ประมาณ 6,387 กิโลกรัม อัตราความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 2.2 มัคที่ระยะ 10,000 เมตร เพดานการบินใช้งานอยู่ที่ประมาณ 17,680 เมตร มีรัศมีการทำการรบอยู่ที่ประมาณ 1,200 กิโลเมตร เมื่อบรรทุกเชื้อเพลิงเต็มที่ และมีพิสัยการบินอยู่ที่ 3,500 กิโลเมตร ติดอาวุธปืนใหญ่อากาศยาน วอลคอน ขนาด 20 มิลลิเมตร 1 กระบอก มีอาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศ มีอาวุธปล่อยอากาศสู่พื้นดิน AGM-12 Bullpup สามารถที่จะบรรทุกระเบิดใต้ตัวเครื่องอยู่ที่ประมาณ 907 กิโลกรัม เครื่องบิน สตาร์ไฟเตอร์ ถูกเริ่มต้นใช้งานในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 1958 และปลดระวางในวันที่ 31 ตุลาคม ค.ศ. 2004 โดยกองทัพหลักที่ใช้คืออเมริกา กองทัพอากาศเยอรมัน กองทัพอากาศญี่ปุ่น กองทัพอากาศตุรกี จำนวนที่ถูกผลิตอยู่ที่ 2,578 เครื่อง ราคาค่าใช้จ่ายต่อ 1 ลำอยู่ที่ 1.42 ล้านดอลลาร์สหรัฐ